ขอขอบ พระทัย และ ขอบใจ ท่านทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มี ไมตรีจิต พร่ำพร้องกัน มาให้พร วันเกิด รวมทั้ง ให้ คำมั่นสัญญา โดยประการต่างๆ ข้าพเจ้าขอแสดง สนอง พร และไมตรีจิต ดังนั้น ด้วยใจจริง เช่นกัน บ้านเมือง ของเรา เป็น และ รวม เป็น สุข สืบมา ช้านาน เพราะเรา มีความ ปึกแผ่น ในชาติและ ต่างบำเพ็ญ กรณียกิจ ตามหน้าที่ ให้ สอดคล้อง เกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ ความ ร่วมของชาติ คนไทยทุกคน จึงควรจะ ตระหนัก ในข้อนี้ให้มาก และตั้งใจ ประพฤติ ตัว ปฏิบัติงาน ให้สม ฐานะและ หน้าที่ เพื่อให้ สำเร็จประโยชน์ ส่วนรวม คือความ มั่นคง ปลอดภัย ของชาติบ้านเมือง ไทย ขออำนาจ แห่งคุณ พระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึง คุ้มครอง รักษา ท่านทุกคน ให้มี แต่ความ สุข ความเจริญ ตลอดไป
และที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นพระราชดำรัส จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานกับบรรดาผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และประสบนิกรชาวไทยทุกคน
ครับและหลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนของการส่งเสด็จครับเมื่อพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จเข้าประจำที่บริเวณด้านหน้าลิฟต์นะครับเพื่อรอ รับเสด็จเรียบร้อยนะครับ
สำหรับขั้นตอนการพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ตามโบราณราชประเพณี ก็ได้ผ่านสายตาท่านผู้ชมที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดและพวกเราทุกคนรอคอยก็คือกระแสพระราชดำรัสเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาทุกปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ดิฉันใคร่ขออัญเชิญกระแสพระราชดำรัส ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 86 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนหนึ่งความว่า บ้านเมืองของเรานั้นเป็นสุขเสมอมาช้านาน เพราะเรามีความปึกแผ่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ของชาติ คนไทยทุกคนจึงควรจะตระหนักในข้อนี้ และตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมฐานะหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย นี่เป็นกระแสพระราชดำรัสส่วนหนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่คนไทยทุกคน จะได้ยิน ได้ฟัง หากแต่พวกเราต้องน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รับเอากระแสพระราชดำรัสนี้มาประพฤติปฏิบัติตนตามหน้าที่ ของพระสกนิกร ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์ท่าน อย่างสุดความสามารถแล้วก็สุดหัวใจด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคะสำหรับในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรัชกาลปัจจุบันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จออกมหาสมาคมในต่างจังหวัดนะคะนับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติซึ่งความหมายของการเสด็จออกมหาสมาคมก็คือการเสด็จออกในลักษณะเดียวกับพระอิศวรเสด็จลงเสด็จออกเขาไกรลาศเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศทุกอย่างเต็มที่การแต่งกายเต็มยศเพื่อให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณี ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นภาพของพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์นะคะ ซึ่งเป็นพระที่นั่งที่เป็นประเพณีได้มีการประกอบพิธีบวงสรวงพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์พระนพดลมหาเศวตฉัตรพร้อมครั้งเครื่องราชกุฏภัณฑ์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะเข้ามาในพิธีในครั้งนี้ ซึ่งเครื่องราชกุฏภัณฑ์หรือเบญจราชกุฏภัณฑ์นั้นนะคะ ก็มีความหมายอย่างยิ่งกับ การที่พระเจ้าแผ่นดินผู้ซึ่งเป็นผู้ปกครองหรือผู้นำในการเป็นพระราชานั้นมิใช่ว่าจะ ได้รับ ความสะดวกสบายนะคะ การได้มีเครื่องราชกุฏภัณฑ์หรือพระมหาพิชัยมงกุฎพระแสงสันขันชัยศรีนะคะ รวมทั้งมีทั้ง พานพระกร วานวิชนี และฉลองพระบาท ซึ่งล้วนมีแต่มีความหมายอย่างยิ่งกับการเป็นผู้นำของประเทศ ผู้นำของการเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระมหามงกุฎนั้นเมื่อทรงรับและสวมเป็นทองคำที่ยอดมงกุฎมีเพชร ซึ่งมีน้ำหนักมาก การที่พระเจ้าแผ่นดินที่เป็นผู้ปกครอง หรือเป็นพระราชานั้น จะถือว่าจะสวมมงกุฎแล้วจะมีภาระหนักอึ้งเสมือนหนึ่งพระมหามงกุฎซึ่งหนักมาก ส่วนพระแสงขันชัยศรีนะคะ ก็เป็นของพระเจ้าแผ่นดินที่แสดงถึงความเป็นผู้ที่ต้องเที่ยงตรงและเด็ดขาด ดาบนั้นใช้ฟันอะไรก็ต้องเด็ดขาด จะต้องเป็นผู้ที่เที่ยงตรง เป็นที่เคารพนับถือ และต้องวางพระองค์เหมือนหนึ่งพระแสงขันชัยศรีนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วฐานพระกร ก็หมายถึงผู้ที่จะต้องเป็นผู้นำทาง เป็นการนำให้เกิด ความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ส่วนวานวิชนีนะคะ เป็นพัดวานวิชนีและพระแส้หางจามรี ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ปัดเป่าพยันอันตรายศัตรูที่ พระองค์จะทรงปัดเป่าที่ใดมีความทุกข์มีความเดือดร้อน ก็จะทรงโบกพัดวีให้หายไป และนอกจากนั้นแล้วก็จะมีฉลองพระบาท ซึ่งถือเป็น สิ่งที่รองรับพระบาทนั่นเอง
ครับหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเข้าประจำจุดรับการเคารพเสร็จแล้วครับเพิ่งจะประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับครับ หน่วยทหารรักษาพระองค์ก็หันแถว สายหูเพื่อจะหันหน้าไปในทิศทางที่จะพร้อมที่จะส่งเสด็จครับ ครับสำหรับเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินกลับนะครับจะเป็นเส้นทางภายในพระราชวังไกลกังวลเองนะครับ ไม่เหมือนเที่ยว ครับในเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินกลับนะครับจะมี บรรดานักเรียนนะครับมาเฝ้าส่งเสด็จ ตลอดสองข้างทางนะครับ เส้นทางขากลับเป็นเส้นทางภายในพระราชวังเองครับ
ถึงแม้เวลาจะผ่านไปเพียง 2 ชั่วโมงนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่เชื่อมร้อยดวงใจทุกดวงของพระสกนิกรชาวไทยเข้าไว้ด้วยกัน ศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทุกคนอยู่ที่นี่ และได้ปรากฏแก่สายตาพวกเรา ได้ยินกระแสพระราชดำรัสที่นำมาซึ่งความปลื้มปิติของคนไทยทุกคนไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ การเสด็จออกมหาสมาคม รับการถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ตราตรึงดวงใจของพวกเราค่ะ